สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิดหน่อย ฟอร์ด ออโต้ แกลเลอรี่ ปทุมธานีอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนสวยเสมอ บอกเลยค่ะว่าสวยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับ Next-Gen Ranger XLT นะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล ที นี้นะคะ มีโปรโมชั่นมากมายเลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรมาสอบถามนิดได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปชมรอบๆตัวรถแล้วก็ฟังก์ชันข้างในกันก่อนนะคะ จุดแรกนะคะที่นี้อยากจะนำเสนอนั่นก็คือกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น คล้ายๆรังผึ้งเลยนะคะ เราออกแบบมาเพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะนะคะ ปรับเปลี่ยนแปลงโฉมใหม่เลยค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะแต่งให้มันเท่ๆหน่อยนะคะ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนกระจังหน้าแบบออฟโรดก็ได้นะคะ แบบเอ่อเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี เท่ๆเลยนะคะ อยากได้สีไหนอยากได้ลายแบบไหนก็สามารถบอกนิดได้นะคะ ส่วนถัดมานะคะ จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ อันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ daytime นะคะ จะเป็นรูปตัว C เลยนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวเราจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ส่วนไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขอบล้อนะคะ ยี่สิบ นะคะ อันนี้เปลี่ยนแม็กให้นะคะ ลูกค้าอยากจะได้ลายแม็กแบบไหนนะคะ อยากจะเอ่อ อยากได้ เป็นแบบล้อใหญ่ล้อเล็กอย่างเงี้ยสามารถบอกนิดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ ที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะคะก็จะยกด้วยนะคะ ยกข้างหน้าสาม ข้างหลังสองนะคะ ถัดมาค่ะ แก้มนะคะ อันนี้จะสลักไว้เลย นะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล ที สองจุดศูนย์ Turbo นะคะ ก็จะมีส่วนตัวนี้นะคะจะเจาะจริงนะคะ เจาะรูจริง ถัดมานะคะ อันนี้ไฟเลี้ยว นะคะ อันนี้ก็พับเก็บแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ราวบันไดก็จะเป็นแบบใหม่นะคะ อันนี้บอกเลยว่าทั้งทนทานแข็งแรงนะคะ ถัดมานะคะ ด้านหลังเลยนะคะ พิเศษสุดสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที และก็รุ่น Next-Gen Ranger นะคะ อันนี้ที่เหยียบ ขึ้นบันไดนะคะ นี้สามารถแบบ ใช้งานได้จริงนะคะ รองรับอันนี้ได้จริงเลย นะคะ แล้วก็ขึ้นสะดวกสบาย ถ้าใครแบบอยากจะขึ้นด้านข้างอย่างนี้ก็ขึ้นแบบที่นิด ให้ ขึ้นให้ดูแบบเมื่อกี้นะคะ ส่วนไฟด้านหลังนะคะ บอกเลยว่า เปลี่ยนโฉมใหม่นะคะ สวยนะคะ แล้วก็เข้ากับตัวรถ อันนี้ถ้าแบบลูกค้าอยากจะใส่ครอบไฟก็ได้นะคะ แต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าเอาแบบเดิมๆ เพราะไฟของรุ่น Next-Gen Ranger นะคะ สวยทุกคันอยู่แล้วค่ะ ส่วนกันชนหลังนะคะ อันนี้ถ้าเป็นกันชนหลังก็จะเป็นตัวสีเดียวกับ ตัวรถนะคะ ดำแล้วก็ขาว โลโก้ เอ็กซ์ แอล ที เด่นชัดแน่นอนค่ะ อ่ะ เดี๋ยว อันนี้นะคะ ส่วนไฟเบรกที่สามนะคะ เดิมจะอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้ก็ลดลงมา เดี๋ยวนี้จะเปิดให้ดู โอเค กระบะก็จะกว้างนะคะ แล้วก็ความลึกของกระบะนะคะ ตัวเดิมๆของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ จะไม่มี liner ให้ อันนี้นี่ก็แถมให้กับลูกค้านะคะ กระบะ liner ก็ใส่ให้เลย ส่วนชิ้นส่วนเดิมๆเราก็จะคืนให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ ส่วนภายในนะคะ บอกเลยว่า อ่า รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากจะ อ่า เปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็บอกนิดได้นะคะ อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีชาร์จ wireless ด้วยนะคะ อันนี้บอกเลยว่า สะ- สะดวกสบายสำหรับคุณลูกค้า พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะคะ อืม ด้านหลังก็กว้างนะคะ เดี๋ยวนี้จะลองขึ้นไป คือบอกเลยว่า Ford เราทุกคัน แล้วก็รุ่น Next Gen Ranger นะคะ ตัวใหม่คือแบบกว้างสะดวกสบายข้างหลังของ เอ่อ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เราก็จะมีแอร์ข้างหลังให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายจริงๆค่ะ ภายในห้องก็จะมีไฟให้นะคะ ดูกว้าง แล้วก็เหมาะกับที่แบบทุกคนที่มีครอบครัว แล้วก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวอย่างเงี้ย บอกเลยว่ากว้างแล้วก็แจ้งสะดวกสบายค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจลูกค้าท่านไหนก็สามารถโทรติดต่อสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง นะคะ สามารถเอาเบอร์โทรนี้นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์ ได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะโทรมาก็สามารถ แอดไลน์มาคุยกับนิดได้นะคะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้ามากมาย ไม่ว่าจะเลือกผ่อน ผ่อนยาวเลยนะคะ จะดาวน้อยดาวมาก อันนี้เราก็ทักมาสอบถามรายละเอียดนิดเพิ่มเติมนะคะ สำหรับวันนี้นิดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่านิดจะเอาตัวไหนมาโชว์ให้กับคุณลูกค้านะคะ นิดลาไปพร้อมกับ Next Gen Ranger เอ็กซ์ แอล ที สีขาวนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าค่ะ